ประเทศเนปาล ณ ลุมพินีสถานเป็นสถานที่ประสูติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สถาบันโพธิคยาวิชชาลัย 980 นำทีมข่าว วอยซ์ทีวี สำรวจสังเวชนียสถาน 2 ใน 4 แห่ง ลุมพินีวันสถานที่ประสูติ และกุสินาราสถานที่ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และร่วมปิดหลักสูตร ส่งพระสงฆ์ไปศึกษาปฏิบัติธรรมเชิงลึกณแดนพุทธภูมิ ตรงกับช่วงเวลามหามงคล มีพิธีประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์แรกของโลก ณ วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช ติดตามได้ในสารคดีชุดพุทธพลิกโลก เริ่ม 26-30 พฤศจิกายนนี้